เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสภาพดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้งานกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota ตองหนึ่งนะครับ ตัวท็อปเลย เหมาะให้การวิ่งใช้งานแน่นอนครับ รุ่นนี้อึดถึกทนซ่อมง่ายอะไหล่ราคาถูกนะครับ ตัวรถเดิมๆสวยๆครับ สีสวยเดิม สียังเงางามทั้งคันครับ พร้อมใช้กันได้เลยครับ แอร์เย็น ภาษีไม่ขาดครับ ภาษีปีหน้านู่นเลยนะครับ ภาษีปีหกหก ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครบ สีสวยครับ แม็กสวย ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันเลยนะครับ คันนี้ครับก็อึดถึกทนแน่นอนครับ Toyota Corolla ปี เก้าเจ็ด นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าโฉมไฮทอล์กนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับ สีสันยังเงางามขี่ใช้งานกันคุ้มๆ ห้องเครื่องสะอาดตามนี้เลยครับ เดิมๆบางๆครับ สติ๊กเกอร์เดิมงานอยู่ครบ มี เอ บี เอส Airbag นะครับ ฝากระโปรงเดิมครับ ไม่มีรอยชนครับ โลโก้ Toyota ยังอยู่ครับ ห้องโดยสารสะอาด เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าครับ มี แอมปีให้ด้วย เบาะผ้าไม่ขาดนะครับ ยังสภาพดีอยู่ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ